ไปแล้ว
หรือว่าชำฉานั่นเอง ชำฉาอ่าต้น จามจุรีเนี่ยนะคะก็เป็นพืชในวงถั่วตระกูลถั่วก็คือฟาบาซี ทีนี้อย่างที่น้องๆรู้กันว่าพืชวงถั่วเขาสามารถทำอะไรได้ราก รากมีไรโซเบียมแล้วก็สามารถตรึงไนโตรเจนได้อ่า ก็เลยทีนี้เวลามีต้นไม้ชนิดอื่นอยู่อยู่ใต้ต้นเขาหรือว่าดินบริเวณนี้ก็จะค่อนข้างดีใช่ไหมคะหน้าดินก็ค่อนข้างดี แล้วก็ใบเนี่ยก็จะใช้ประโยชน์ก็คือ นำไปทำเป็นปุ๋ยใช่ค่ะนำไปทำเป็นปุ๋ย นำไปทำเป็นปุ๋ยแล้วก็ อย่างบ้านพี่เตยเนี่ยก็จะใช้ใบในการบ่มบ่มกล้วยให้สุกเร็วเคยไหมที่บ้านน้องๆเคยทำไหม บ่มกล้วยให้สุกเร็ว อ่า
เกสรของลำดวนเนี่ยนะคะไปทำเป็นยารักษาโรค นะคะเช่นใครเคยเป็นอีสุกอีใสบ้าง อ่าผสมกับยาเขียวไปกิน แล้วก็รักษาไม่ว่าจะกินหรือทา นอกจากลำดวนแล้วนะคะพิกุลก็เหมือนกันนะคะพิกุลก็เป็นหนึ่งใน ตัวยาที่ผสมกับยาเขียวที่ว่าเราทาน ให้อีสุกอีใสออกมา
หรือเอ็กแอคอยู่
ปลวกไม่เจาะนะคะปลวกไม่กินนะคะ เพราะว่ามันแข็งมากๆนะคะแข็งแรง อ่ะก็มีลวดลายสวยงามนะคะ มีราคาแพง แล้วก็จะมีฝักนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะห้าโมงนะคะ แล้วก็จะมีเมล็ดนะคะ แบบนี้เรียงอยู่ข้างในนะคะ เรียงอยู่เหมือนฟันคนนะคะ บางพื้นที่จะเรียกต้นนี้ว่าต้นฟันฤาษี ฟันสีดำเนาะ
โอ้อันที่มัน
อ่าฟันฤาษี
ฮ้อนๆนั่นอัน
อ่าใช่ แบบนั้นแหละนะคะนำเล่นเป็นการละเล่นได้นะคะนำเม็ดแข็งๆแบบนี้นะคะเมล็ดแข็งๆไปขูดที่พื้น อะไรขึ้นต้นด้วยอะไรถูกต้องแล้ว
ตาพยางค่ะพยาง
อ่า อ่ามาเดี๋ยวเดินต่อระหว่าง
ไลโซโซไลโบโซม
ไลโบโซมมันอยู่ในเซลล์แบคเซลล์
วันนี้เขาเสียกันห้าครับ ในกับเงินมีพระนะ
ต้องมีไม้เท้าแล้ว เออ อ่าหันมาดูฝั่งนี้ก่อน อ่าต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าต้นราชดัดนะคะต้นราชดัด ส่วนของกิ่งก้านราชดัดใช้ทำแปรงสีฟันได้ ไม่ใช่ด้ามไม้สีฟันนะทำเป็นไม้สีฟันที่มันใช้เนื้อไม้ถูฟันได้นะคะ ป้องกันมีสารป้องกันฟันผุ แล้วก็นอกจากทำแปรงสีฟันทำไม้สีฟันได้นะคะ ต้นนี้นะคะดูใบของเขาค่ะ ใบลักษณะแบบนี้ก็ยังมี ช่วยในการแก้พิษแมงป่องพิษตะขาบกัดได้ นะคะ ก็คือนำไปบดๆนะคะตำๆผสมกับปูนขาวนะคะ ก็ช่วยแก้พิษแมงป่องพิษตะขาบได้นั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็ ต้นนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลย มีต้นตรงนั้นแต่ใบมันหายไปแล้วนะคะ ต้นอะไรคะ อ่าต้นหมีนะคะ หรือคนอีสานเรียกว่าต้นหมีเหม็น หมีเหม็นนะคะเคยได้ยินไหมคะที่บ้านมีไหมเอ่ย อ่าต้นนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดม ใบมันดู อ่า ลองดมดูค่ะ ขยี้ขยี้ อ่ามีกลิ่นเหมือนอะไรเอ่ย ลองดมดูก่อน
อ่าเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆนั่งตรงบันไดก่อน อ่านั่งนั่ง
นี่ไม่นั่งแล้ว
นั่ง
ไหนนั่ง
นั่ง นั่งบันไดเลยลูกนั่งบันได
นั่ง
ไม่
เราจะไปนั่งกับเมียเรานะ ได้แล้ว ไม่ได้ว่าละด้วยนอนอยู่นี่ได้ไหม
แต่ว่าไม่ใช่เป็นแบบปรสิตนะคะ จะเป็นแบบการโอบล้อมรับต้นแม่แทนนะคะ อาจจะเป็นลักษณะเป็นการโอบล้อมให้ต้นแม่ตาย อันนี้ก็คือเป็น นักฆ่าแห่งพงไพร แล้วก็ต้นนี้ถ้าน้องสังเกตนะคะว่าต้นไทรเนี่ยจะแผ่กิ่งก้านสาขาที่กว้างมากนะคะ ก็จะมีอะไรคะ รากค้ำจุนนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีรากค้ำจุนจะเป็นยังไงคะ ต้นไม้จะล่ม อ่ากิ่งของเขาก็สามารถที่จะหักได้ใช่ไหมคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็ยังเป็นต้นไม้แรงบันดาลใจด้วยนะคะ แรงบันดาลใจจากธรรมชาตินะคะ น้องๆคิดว่าเป็นแรงบันดาลใจสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรได้บ้าง สร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรที่เหมือนน้องๆเคยเห็น น้องๆเนาะอ่ะเป็นบ้านก็ได้นะคะ ซึ่งเป็น เสาเอกอะไรแบบนี้นะคะ มีอะไรอีกไหมตอม่อสะพานอ่าถ้าไม่มีตอม่อสะพานเนี่ยก็คือสะพานก็อาจจะหักได้นั่นเองค่ะก็
ได้แล้วอ่ะ
โอเคครับ พร้อมหรือยังครับ ยิ้มนะครับ เราจะนับหนึ่งถึงเช้านะครับ เห็นอะไรไหมครับทุกคน โฟกัสไม่ได้เลย โฟกัสไม่ได้นะครับ แมงแย่งซีนของเรา
นะคะมวกเหล็กน่าจะเป็นตำบลมวกเหล็กในนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะก็คืออำเภอทับทองนั่นเองฝั่งนู้นก็ยังเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อยู่ อ่าแล้วก็บริเวณนี้นะคะ ก็ไม่ใช่บริเวณนี้สิหมู่บ้านนี้นะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีช้างลงมาบ้างนะคะ แต่ว่าที่บริเวณรีสอร์ทบริเวณค่ายเนี่ยยังไม่เคยมีช้างลงมานะคะเท่าที่พี่รู้นะคะ ลงมาด้านในนะคะ ด้านใน แล้วก็ข้างหน้าก็เคยมีลงมานะคะ เป็นหมู่บ้านลงมา